สวัสดีครับเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นเพลงเกี่ยวข้าวนั่นเองนะครับ แสดงว่าวันนี้ครูทีมจะมีนิทานเกี่ยวกับเรื่อง ข้าวนั่นเองนะครับ มาฝากเด็กๆ โดย นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า ทุ่งนามหาสนุก แต่งเรื่องโดยไพโรจน์คงเกิด ภาพวิภาวีจันทรวงศ์ แปลสุภวิทย์สายวิวัฒน์ จากหน้าปกนะครับและจากเพลงเมื่อสักครู่นี้เด็กคิดว่าต้องเกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับข้าวนั่นเองนะเอ๊ะแต่ทำไมหน้าปกข้าวเป็นสีอะไรนะครับ สีเหลืองทองเลย เอ๊ะแล้วต่างจาก ทุ่งนาสีเขียวที่เราเคยเห็นยังไงนะ เด็กสงสัยไหมครับ ครูทีมก็สงสัย เดี๋ยวเราไปหาคำตอบในหนังสือนิทานกันเลยครับ ไปกันเลย ทุ่งนามหาสนุก รถไถ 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 เด็กๆชอบใจ เห็นรถไถนา วิ่งไล่ตามหลังกราวเกลียว ลัดเลาะรถเลี้ยว ส่งเสียงเริงร่า รถไถคันใหญ่น่าชม แล่นดังเสียงขรม มาช่วยไถนา แม่แช่เมล็ดพันธุ์ข้าว จนแตกตาขาว ดูพราวงามตา ไถเสร็จก็ช่วยกันหว่าน และอีกไม่นาน ต้นกล้างอกมา ตาขาวกลายเป็นต้นเขียว บกใบเล็กเรียว ล้อลมเริงร่า เมื่อยามสายฝนพร่างพรำ ดินชื้นชื่นฉ่ำ ข้าวยิ่งงามตา ไม่เนิ่นไม่นานผ่านไป ต้นข้าวโตไว เขียวเข้มเต็มนา สายฝนก็แสนเป็นใจ ช่วยตกมาให้ โตไวข้าวกล้า อบอบเสียงกบดังก้อง เขียดพากันร้อน ประสานเสียงมา ฝูงปลาตัวน้อยแหวกว่าย กุ้งปูมากมาย ตรงนั้นแมลงดานา เด็กๆเตรียมเบ็ดเตรียมไซชวนกันเที่ยวไปหาหอยปูปลา ต่อมาต้นข้าวตั้งท้องลำต้นป่องป่องไปทางทุ่งนา ถึงวันต้นข้าวออกรวงท้องนาถึงช่วงสดใสโสภา ชาวนาชื่นชมสมใจยิ้มแย้มแจ่มใสกันทั่วถ้วนหน้า รอวันรวงข้าวสีทองสดสวยชวนมองและสุดสายตา ลงแขกร่วมแรงแบ่งเบาไม่หงอยไม่เหงาสุดแสนหรรษา เกี่ยวเสร็จเก็บข้าวขึ้นยุ้งเด็กๆก็มุ่งลงสู่ท้องนา ลมว่าวพัดมาหวิวหวิวเด็กน้อยโลดลิ่วด้วยใจเริงร่า ว่าวน้อยหลากหลายสีสันลอยเต็มฟ้าพลันหลากสีโสภา ทุ่งนาสนุกสนานทุกฤดูกาลไม่เคยส่างซา เพื่อนเอ๋ยนี่แหละความสุขมหาสนุกแห่งท้องทุ่งนา แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับ จากนิทานเรื่องทุ่งนามหาสนุกเมื่อสักครู่นี้ เด็กเจอคำตอบที่ครูทีมถามไปเมื่อตอนต้นเรื่องไหมครับ ว่าทำไมตรงหน้าปกถึงเป็น ทุ่งนาเป็นสีอะไรนะครับ สีเหลืองทองอร่ามเลย แต่ทำไมตอนปลูกถึงเป็นสีเขียว เด็กลองบอกความแตกต่างของนาที่เป็นสีเขียวกับต้นข้าวที่เป็นสีเหลืองทองอร่ามสองแบบนี้แตกต่างกันอย่างไร ลองตอบคำถามให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายฟังนะครับ เพราะพวกท่าน เป็นผู้มีความรู้เกี่ยวกับทุ่งนาเยอะมากเลย แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย